สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจักสานบ้านดอนข่าค่ะ
บ้านดอนข่า เป็นหมู่บ้านในภูมิภาคอีสานตอนบน มีการดำเนินชีวิตแบบวิถีชุมชนคนอีสาน มีอาชีพหลักคือเกษตรกรรม พืชอาหารหลักคือข้าว ประชากรในพื้นที่บริโภคข้าวเหนียวเป็นหลัก มีประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาตกทอดจากบรรพบุรุษ จากรุ่นสู่รุ่น หลากหลายด้าน หนึ่งในภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันคือ งานหัตถกรรมจักสานจากคล้า ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ตะกร้า กระติบข้าว โดยเฉพาะกระติบข้าว ซึ่งเป็นของใช้ในครัวเรือนของครอบครัวคนอีสาน ถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของชุมชน จากเดิมที่เป็นเพียงวิถีชาวบ้าน ผลิตเพียงเพื่อใช้ในครัวเรือน จึงเกิดแนวคิดการพัฒนาเป็นการผลิตเพื่อการค้า ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตแม่บ้านเกษตรกร เพื่อหารายได้สู่ครัวเรือน จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจักสานบ้านดอนข่า เมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2545 ที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่ ณ บ้านเลขที่ 10 หมู่ที่ 5 ตำบลทรายทอง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อเป็นศูนย์กลางในการดำเนินกิจกรรมกลุ่ม และเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดการเรียนรู้ด้านงานหัตถกรรมจักสาน ให้กับชุมชน เยาวชน และผู้คนทั่วไปที่สนใจงานจักสาน ภายใต้กรอบแนวคิด มุ่งหวังให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจนเกิดความยั่งยืน โดยกลุ่มมีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน 15 คน โดยได้นำประสบการณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ พัฒนาผลิตภัณฑ์ และพัฒนากิจกรรมของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 48 คน มีนางลำพูน เคนปิดตาเป็นประธานกลุ่ม การบริหารจัดการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจักสานบ้านดอนข่า มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานของกลุ่มอย่างชัดเจน มีประธานและมีคณะกรรมการกลุ่ม โดยคณะกรรมการและสมาชิกทุกคนจะมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม โดยได้จัดทำระเบียบข้อบังคับของกลุ่มอย่างชัดเจน ให้กลุ่มสามารถดำเนินกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ได้ นอกจากนี้กลุ่มยังมีสวัสดิการและมีเงินปันผลให้กับสมาชิกกลุ่มอีกด้วย บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน การมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกลุ่ม สมาชิกมีส่วนร่วมในการคัดเลือกคณะกรรมการกลุ่มเมื่อครบวาระ 4 ปี สมาชิกทราบถึงบทบาทและหน้าที่ของตนเอง มีความเสียสละและช่วยกันพัฒนากลุ่ม ซึ่งกลุ่มมีการจัดประชุมสมาชิกเพื่อแจ้งข่าวสารและความคืบหน้าในการดำเนินกิจกรรมอยู่เสมอ นอกจากนี้สมาชิกยังได้ร่วมรับการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองให้ดียิ่งขึ้น ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจของสถาบัน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจักสานบ้านดอนข่า ได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนากลุ่มดังนี้ 1. เพิ่มยอดการผลิตและยอดการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากคล้า 2. เพิ่มพื้นที่ปลูกคล้า 3. พัฒนาทักษะของคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่ม 4. เพิ่มราคาต่อหน่วยของผลิตภัณฑ์จักสานจากต้นคล้า 5. พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย 6. สร้างเครือข่ายในกลุ่มผลิตภัณฑ์จักสานจากต้นคล้า 7. ถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาให้แก่เยาวชนและผู้คนที่สนใจ กิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์และการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลุ่มได้มีการร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ร่วมกับชุมชน วัด และโรงเรียนมาอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น การร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมปลูกข้าวของชุมชน กิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว กิจกรรมปลูกป่า เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านการจักสาน การมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนในชุมชน เป็นต้น สมาชิกกลุ่มมีการปลูกต้นคล้าในพื้นที่เพื่อใช้ในการจักสาน เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และเป็นการอนุรักษ์พันธุ์พืช ซึ่งต้นคล้าเป็นพืชที่ดูแลง่าย ไม่ต้องใช้สารเคมี และกลุ่มมีกิจกรรมย้อมสีเส้นคล้า โดยการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ในการย้อมสี เช่น เปลือกประดู่ ฝาง ขมิ้นชัน การหมักโคลน เป็นต้น ส่วนเศษวัสดุเหลือใช้ในการจักสานคือไส้คล้า สามารถนำมาทำเป็นตะกร้า กระถางต้นไม้ ใช้เป็นวัสดุคลุมดิน และทำปุ๋ยหมักจากไส้คล้า เป็นการนำทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่าและทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการใช้ BCG โมเดล ในการขับเคลื่อนงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตรอีกด้วย